คุณผู้ชมคะ วันที่ 3-7 ธันวาคมนี้ มาร่วมสนับสนุนสินค้าร้านพึ่งพา และสินค้าคุณภาพจากชุมชน ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาในงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี 2564 นอกจากนี้ยังสามารถเที่ยวชมงานผ่านทางเว็บไซต์ www.เพื่อนพึ่งพา.com ไปจนถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 เลยนะคะ เพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยากค่ะ NBT ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของสถานี แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ประภูมิบาทบุญญาดิเรก บรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระพระ บริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร